ข้อมูลบอกเราว่า มีเด็กเข้าเรียนชั้นประถมมากขึ้นกว่าเดิม ในปี สองพัน เราได้สัญญาเอาไว้ว่า ภายในปี สองพันสิบห้า เด็กทุกคนจะต้องได้เข้าเรียน หลายอย่างไปได้สวย ภายในปี สองพันแปด จำนวนเด็กที่เลิกเรียนกลางคันลดลงจาก หนึ่งร้อยสอง ล้านคนเหลือเพียง หกสิบ ล้านคน นับแต่นั้นมาความก้าวหน้าก็หยุดนิ่ง ปัจจุบันมีเด็กที่ไม่ได้เข้าโรงเรียนกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านคน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเข้าชั้นเรียนเลย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลิกเรียนกลางคัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มเรียนช้า กล่าวได้อีกอย่างว่าเด็กวัยเรียนเกือบหนึ่งในสิบถูกปฏิเสธสิทธิ์ในการเข้ารับการศึกษา พวกเขาเป็นกลุ่มที่เข้าถึงยากที่สุด ครึ่งหนึ่งอาศัยอยู่ในซับซาฮาราในแอฟริกา ทั้งๆที่อุปสงค์ด้านการศึกษาเพิ่มสูงขึ้น แต่พวกเขาเป็นใครกัน ข้อมูลบอกเราว่า พวกเขาอาจเป็นเด็กยากจน เด็กหญิงจากครอบครัวบ้านนอกยากจนมักถูกกีดกัน พวกเขาอาจทำงานแล้วก็ได้ มีแรงงานเด็กอยู่ราว สองร้อยสิบห้า ล้านคน เด็กหญิงอาจกลายเป็นแม่ ทุกวันเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีกว่า สามหมื่นเก้าพัน คนต้องแต่งงาน บ้างก็เป็นเด็กพิการ เด็กมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนมีชีวิตอยู่กับความพิการ พวกเขาอาจเป็นทหารเด็ก เด็กชายหญิงราว สองแสนห้าหมื่น คนมีส่วนร่วมในการทำสงคราม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด เราต่างรู้ดีว่าเด็กเหล่านี้ถูกละเลยทั้งๆที่พวกเขาไม่มีความผิดอะไร ข้อมูลบอกเราว่า การไปโรงเรียนอาจต้องดิ้นรน ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง ทุกหนึ่งร้อยเหรียญที่รัฐบาลลงทุนให้กับประชาชน ผู้ปกครองต้องจ่ายเพิ่มอีก สิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญ ดูเหมือนว่ายิ่งจนมาก ต้นทุนก็ยิ่งสูงขึ้น ค่าเล่าเรียนเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ผู้ปกครองหลายรายยังต้องจ่ายค่าเดินทาง ค่าหนังสือ อุปกรณ์การศึกษาและเครื่องแบบ ชั้นเรียนมีนักเรียนมากเกินไป ในสาธารณรัฐแอฟริกากลาง อาจมีนักเรียนได้มากถึง แปดสิบสี่ คนต่อห้องเรียน สภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ก็ย่ำแย่ ในประเทศชาดโรงเรียนส่วนใหญ่ขาดแคลนน้ำ การสุขาภิบาลและไฟฟ้า มีตำราเรียนไม่เพียงพอ ในแคเมรูน เด็ก สิบสอง คนใช้หนังสือเล่มเดียวกัน มีจำนวนครูไม่พอ และครูที่มีอยู่น้อยนิดก็ไม่มีคุณภาพ ภายในปี สองพันสิบห้า จะมีความต้องการครูทั่วโลกถึง หกจุดแปด ล้านคน เพื่อตอบสนองต่ออุปสงค์ด้านการศึกษาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในจำนวนดังกล่าว ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนจะต้องถูกบรรจุ เพื่อทดแทนผู้ที่เกษียณอายุหรือเปลี่ยนอาชีพ และ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนจะได้รับการบรรจุใหม่ ข้อมูลบอกเราว่า ทุกๆปีที่ผ่านพ้นไป เรากำลังปฏิเสธสิทธิทางการศึกษาของเด็กนับล้าน ดังนั้นขอให้เราใช้ข้อมูลเพื่อรักษาสัญญาที่ว่า เด็กทุกคนจะได้เข้าเรียนภายในปี สองพันสิบห้า กันเถอะค่ะ